ก็มาพบกันแล้วก็ เจอกับผมครับช่อง KhnMeuxng TOY นะครับผมก็คลิปนี้เนี่ยก็ยังอยู่กับขนมนะครับผมก็ที่ได้เห็นนะครับด้านหน้านะครับก็ จะเป็นแบบนี้ครับจาก ไอโอล่านะครับผมเหมือนเดิมครับผมมีขายเฉพาะในที่เซเว่นอีเลฟเว่นเท่านั้นนะครับผมอันนี้ก็ จะเป็น LOL SURPRISE นะครับผมนี่ เด็กๆผู้หญิงเนี่ยอาจจะรู้จักกันดีนะครับผมสำหรับ อของเล่นชิ้นนี้นะครับมันจะเป็นแบบเหมือนอยู่ใน อันนั้นมันเป็นเป็นไข่นะครับแล้วก็เราแกะแล้วก็มาสุ่มครับผมมันก็จะได้เป็นมีมีตุ๊กตาตัวนี้มีเสื้อผ้ามี หวีมีนู่นมีนี่อุปกรณ์ผู้หญิงครับน่ารักน่ารักครับผมส่วนนั้นเนี่ยจะมาในรูปแบบแบบ แถมนะครับเป็นแบบ นี่ครับแท่นเทปนะครับพร้อมเทปสติ๊กเกอร์นะครับมีให้สะสมทั้งหมดหกแบบนะครับผม ก็เนี่ยครับด้านข้างก็จะบอกรูปแบบทั้งหมดนะครับที่สะสมมาให้นะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วก็ อันนี้จะเป็นลายพิเศษนะครับผม ก็ไปลุ้นเอาครับว่าจะเป็นลายอะไรครับผม โอเคเรามาแกะกันดีกว่านะครับ ปกติแล้วเนี่ย ผมมักจะโชคดีนะครับผมคือมักจะได้ลายที่แบบเป็นลายพิเศษ แต่ว่ารอบเนี่ยมาลุ้นกันครับว่าจะได้หรือเปล่านะครับ แทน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  มาเทียบกันดูนะครับนี่ผมได้ลายนี่ครับอันสุดท้ายครับ ขนมก็เหมือนเดิมครับผมบิสกิตรส นมเหมือนเดิม โอ้โหก็ค่อนข้างที่จะน่าเก็บสะสมนะผมก็มีขนาดที่ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับผมไม่ได้แบบดูแบบเล็กกระจิ๋วจนเกินไปนะครับนี่ ยี่สิบห้าบาท ไม่แน่ใจยี่สิบห้าหรือยี่สิบครับผมแต่ว่าน่าจะ ประมาณนี้เนี่ยเรทน่าจะไม่เกินนะ นี่ครับผมเป็นเทปนะครับมีให้ด้านในนะครับ เดี๋ยวลองแกะกันดีกว่าครับ ไม่รู้ว่าแกะออกมาได้หรือเปล่านี่ครับเรา แกะออกมาจากทางด้านข้างครับนี่แล้วก็ด้านในครับจะมีเป็น เหมือนเป็นเทป นี่ครับลวดลายก็ จะมีมาให้ตามนี้เลยความยาวของเทปเนี่ยก็ น่าจะไม่ค่อยยาวเท่าไหร่นะครับ ถ้าให้ดูจากตานะผมน่าจะประมาณ สองถึงสาม เมตรนี่เลยครับผมประมาณนั้นนะครับผม น่าจะไม่ยาวไปกว่านี้ครับ ก็น่ารักดีนะครับผมนี่ วิธีการนะครับเราก็แกะ ตัวเทปนะครับผมนี่ แกะออกมาแกะออกมา อือแกะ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  นี่ครับผมเราแกะออกมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ นำมาใส่แบบนี้ครับ นี่ แล้วก็ดึงออกมาครับ เนี่ยแล้วก็ติด ไว้ตรงนี้ก่อนครับนี่ แล้วก็เอาฝานะครับผมมาปิดไว้เลย นี่แล้วก็จะได้เป็นแบบ เทปแบบนี้เลยนะครับก็ ไปติดเอาเลยนะครับ แล้วก็ ใครที่แบบว่าดึงออกมาแล้ว ตัวกาวมันจะแห้งนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่า อ่าแต่ละลายนะเห็นไหมมันจะเป็นตัวเป็นตัวแบบเนี้ย คือเราสามารถนี่ครับ มันจะมีเหมือน ให้เราแกะออกมาได้ครับ หนึ่งอันนี้ครับ มันจะมีเหมือนรอยปะนะครับผมแล้วก็ แกะ ออกมาตามรอยปะได้เลยนะครับผมนี่ สังเกตนะที่ผมปะออกมาแบบนี้นี่ นี่ครับมันจะเป็นรอยปะ แบบนี้ด้านหลังแบบนี้นะครับ นี่ครับแล้วก็แกะออกมานี้ก็จะได้เป็นแบบสติ๊กเกอร์ครับเนี่ยเล็กๆน่ารักน่ารักก็เอาแปะ เนี่ยผมจะรับแปะแล้วกันนะครับมุมนี้เอามาติดตรงนี้เลย นี่โอเคประมาณนี้ครับก็เด็กๆก็เอาไปติดนะผมตามตู้ยงตู้เย็นตู้เสื้อผ้ากันได้นะครับผมแต่ก็ระวังนะผม อาจจะโดนผู้ปกครอง ด่าได้นะครับผม โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับก็ไว้เจอกันในคลิปหน้าแล้วกันนะครับผม ก็ใครได้ลวดลายไหนก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมก็ถือได้ว่าน่าเก็บนะครับผมขนาดก็ใหญ่เหมือนกันนะครับนี่เทียบกับมือเลย ก็ไปตามหาไปเก็บกันนะครับผมแต่ว่าอาจจะเก็บยากหน่อยเพราะว่า มันจะเป็นการสุ่มนะครับผมใครได้ลายพิเศษก็มาบอกกันได้นะครับว่าลายพิเศษที่ มันปิดไว้เนี่ยมันคือลายอะไรครับผม โอเคก็ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมไปแล้วครับครับสวัสดีครับก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่งครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเรา KhnMeuxng TOY ผมไปแล้วครับเจอกันครับสวัสดีครับ